สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับช่วงนี้บ่ายๆมาที่หนองบัวบานครับมา พอดีเป็นเหตุบังเอิญครับมาเห็น รถที่เกิดอุบัติเหตุครับทะเบียนงามงามครับ บล บลห้าสองเก้าห้าครับ เลขทะเบียนงามครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลขทะเบียนครับ เลขทะเบียนงามงามรถคันนี้ก็ได้ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมรถคันที่เกิดอุบัติเหตุครับ รู้สึกว่าทะเบียนงามครับห้าสองเก้าห้าครับห้าสองเก้าห้าครับ เพชรบูรณ์ครับห้าสองเก้าห้าเพชรบูรณ์ นี่แหละครับท่านผู้ชม เพิ่นไปพี่บุญรักมา
ซื้อปลาไปแจกคน
ซื้อปลาไปแจกคนมาสั่น
แม่ถือรางวัลที่สองเจ็ดใบ
โอ
ก็เลยซื้อ
้เพิ่นถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองเจ็ดใบครับ
อืมก็เลยซื้อปลาไปแจกคนบาดนี้
อืม
มาฮอดโค้งอันตรายในล่วงโค้ง
แกมาผู้เดียวบ่ครับ
มาผู้เดียว
โอ้
มาฮอดรับไปซื้อนี่
อืม โอ้
แจกดินี่จอดแจกนะมันนี่ก็แจกมา
โอ้จอดแจกหมูแล้วมาแล้วทีครับ
แมน
แกเป็นยังหลายบ่ครับนี่
บอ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 
โอ้เป็นยังหลายดอกตี
สลบซื่อๆอ่าบ่บ่มีเลือดตกอย่างวางอีหยัง
โอ้สลบซื้อๆแต่ฟื้นแล้วมันบ่ครับ โอ้ โอ้ครับครับครับโอ้ก็ยังโชคดีอยู่ครับ คือความหมายว่ารถคันนี้เพิ่นซื้อป่าไปแจกพี่แจกน้องครับ
พี่พี่พี่ปลาแจกคนเบิ่งนะพี่ อยู่เทิงรถพี่
เพราะว่าแม่เพิ่นถึงรางวัลที่สองเจ็ดใบครับเพิ่นเลยสิซื้อป่าไปแจก
พี่เบิ่งเทิงเทิง
ครับ นี่แหละครับ เบิ่งป่าครับพี่น้องครับ
ซื้อปลาไปแจกคนหลังจากแจกคนแล้ว
นี่ป่าที่เพิ่นเอาไปแจกคนแจกบ่หมดนี่ครับป่าซุ่มนี่แจกบ่หมด
น้ำแข็งว่ามีบ่เหรอ
เพิ่นก็เลยสิกลับบ้านเพิ่นอยู่บ้านไหนก็ครับนี่
เอาไหครับ
โอ้เราอยู่บ้านเต่าไหว่าซั่น โอ้รางวัลที่สองเจ็ดใบครับก็บ่ธรรมดาครับ
แสดงว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมีบุญ
รางวัลที่สองเนี่ยรางวัลละแสนบ่ห
ฮะ
รางวัลที่อืม
แมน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 ใบใบใบละสอ้งแสนน่ะ
โอ
ใบละสองแสนเนาะ
เพิ่นเพิ่นมีบุญหลายเลยเด้
ใบหนึ่งได้สองแสน
เห็นว่าแจก
โอ้ใบหนึ่งได้สองแสนเนาะครับ
ล้านสี่ล้านสี่
เพิ่นมี
เท่ากับว่าเพิ่นได้ล้านสี่เนาะครับ
ถือถือลอตเตอรี่รางวัลที่สองสิครับ
ครับสองเจ็ดใบ
ครับ เจ็ดใบครับ
เจ็ดใบเนาะครับเนาะ
อืม
แม่เจ้าของรถ
ก็เลยซื้อ
อ่า
คันนี้
ปลาไปแจกคนแล้วก็จะเอาไปเฮ็ดเลี้ยงคนนั่นละ
ไปซื้อปลาไปแจกคน ครับ
โอ้เลยซื้อปลาจะไปเลี้ยงหมูเลี้ยงพวก
โอ้
ไปแจกมาแล้วว่าท่าน
เอ้า
แจกมาน้ำทางก็
อันนี้
แจกยังว่าท่านหมดเนี่ย
แจก
อันนี้ตัวนี่ผมก็ได้ตรงหันนี่อยู่ร้านพัน
โอ้ที่เพิ่นเอาไปแจกอยู่ที่
แมน
โบบายเห็นไหม
แมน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 
โอ้ยอันนี้แหละนี่ผมจำได้นี่
โอ้แม่
ผมแจกเราผมก็นี่นะผมก็ไม่เห็นรถนี่ไหมครับเออนี่
แจกว่าเหมือนก็จะไปเฮ็ด จังหันอีหยังอีกละ
ครับ
ป้ายทะเบียนกันนี้เด้อครับ
อัน
โอ้ดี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 
เด้อนี่ ห้าสองเก้าห้านะครับ
เออ
แม่
วันที่สองเจ็ดใบ
แม่เพิ่นว่าสั่น
เจ็ด
เจ็ด
ถึงวันที่สองเจ็ดใบว่าสั่น
พูดนะ เลยซื้อปลาไปแจกเพื่อเพื่อเพื่อไทย
แจกมาแล้วแจกว่าหันเหมือนอันซุ่มนี่เสียเมียบ้านไปกินละมั้งเนี่ย
อืม ไม่กิน
อืม
เออดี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 
เราก็นั่งมาผู้เดียวเหรอที่ครับ
แม่ถือกแม่ถือก
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า
เออจังว่าเรามาผู้เดียวแมันบ่
ใช่
แต่ว่าบ่
ตอนขา
ใช่ใช่
บาดเจ็บ
กลับ
ใช่ใช่
หลายดอกนะครับลงค่อยๆ
ครับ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 
แม่ถือกลูกเป็นรถบ่ได้ส้นหยังรถบ่ได้ส้นหยัง
ครับครับครับโอ้ดีอยู่
เออโอ้ดีดีดี
บ่มีคู่กรณี
กระจกเล่านิดเดียวเอง
ถือว่าโชคดีครับ
ก็อยู่ใกล้ๆดอนผู้ตาแหละ
ครับครับ โอ้ครับครับครับ
ครับครับ
ครับปูซอยดี
ครับครับ
ปูอาจสิซอยก็ได้นี่เพิ่น
แมน
ซอย
โอ้เลข
อืม
ซอยหลาย
เลขสวยมากเลย
ต่อไม้ทั้งหน้าบ่ต่ำแหม
บ่ธรรมดาเลขนะผมว่านะ
ครับ
สุดยอดสุดยอดของเลข
ต่อไม้ทั้งหน้าด้วยไงบ่ต่ำ
แมน
ครับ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 
ไปจอด
จ้ะ
นี่แหละครับแสดงว่าปูซอยย่างขนาดเลยนี่ครับบ่โดนบ่โดนเงาไม้เนาะ
จึกอยู่ จอดจึกอยู่กับต่อไม้อยู่ซ้ำนี่ซ้ำนี่
โอ้
จ้ะ
ยเนาะ
รุ่นป้ายทะเบียนรถต่อค่ะเพราะว่าเพิ่นโชคแล้ว
ครับครับ นี่แหละครับ
เพิ่นโชคใหญ่นะคะ
รุ่นป้ายทะเบียนนะครับเด้อ
เจ้าของรถคันนี้เพิ่นโชคดีครับถือรางวัลที่สองเจ็ดใบครับ
พอไปอาจจะแจกคนหลายๆบ่จัก
ห้าสองเก้าห้านะคะลุ้นต่องวดวันที่สิบหก
ครับ
กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ด้วยค่ะท่านผู้ชม
นี่แหละครับพี่น้องการรุ่นต่อได้ครับสำหรับงวดใน วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ครับ เลขสวยครับ ห้าสองเก้าห้าครับ เลขสวย
รถก็เสียหายหลายดอกพี่น้อง
ก็ดีอยู่ครับเพราะว่ากับคนก็บ่เป็นหยังหลายดอกที่ครับคิดว่า เพิ่นเอาปลาไปแจกมาไล่มาแต่บ้านแดงพุ่นละครับ
ว่ามันเฮ็ดเป็นตาย้านอีหลี
ก็ผมก็ได้เนาะ
อืม แอดมินบุญพระโชคเพิ่นก็ได้รับของแจกโยเมื่อนี่
มันโค้งพอดี นั่นแล้ว มันโค้งไปโค้งมันเงี้ยใหญ่สม
พอดีมื้อนี้แอดก็สิว่า
ได้ทานบ่ข่าวพุ่นนะ
เดี๋ยว
พอดีแอดมากก็ว่าสิมาหาพ่อจ้ำก็อ๋อก็พอดีพ่อจ้ำเพิ่นก็ขี่รถออกมานี่พอดี
ข่อยเล่นหอดก้อนหมู
แม่นี่ก็มาอยู่นี่อีกเอ้ามีแต่ผู้ต้องการตัวตัวนี่
ข่อยนี่ละข่อยมาหอดก้อนหมูแล้วข่อยลูกข่อยกะยา
อ๋อ
เจ๊นี่ล่ะโทรไปหาพ่อ
ซั่นข่อยตกใจ
มันว่าเนี่ยโทรหาพยาพยาบาลอยู่
อ๋อ
พ่อหาแม่นน
บันแดงก็เลยโทรหาพ่อยะพ่อพ่อจะรู้จัก
อืม
นั่งอยู่เฮียนยายไผ่นี่เนาะเขาก็มานี่แล้วเรียนก้อนหมูเลย
โอ้จี เห็นอยู่บ่ครับเห็นตอนมายืนบ่ตอน
โอ้ยก็นั่งอยู่หน้าบ้านนี่เนาะนี่เฮียนนี่นี่หลังนี่หมาย่างอยู่หั่นน่ะ
โอ้ครับโอ้อยู่บ้านหลังเนี่ย มาแห้งบ่
มาแห้งเป็นตะย่านอีหลี สิโค้งใส่หลังนี่เลยแซ่ใส่หลังนั่น
โอ้
มันมันหลับใน
โอ้มันหลับมันหลับแล้วเพราะว่า
ให้บ้านต่อให้
มันหลับในครับ มันต่อให้
ดีเลยนี่
นั่นน่ะแล้วก็เฉพาะว่า
แต่ว่าดีได้ปูซอยเด่นบ่โดนงอไม้หัน
ดีเลยมีมีนี่เด้มีโตเอกอยู่เด้ ก็สั้นพุ่นแล้ว
อืม
ปู
ครับ
อืม
ปูม่านคันแม่น
ปูหามไว้ปูหามไว้ครับ
บ่ได้เป็น คันบ่เป็นอยู่
ยากากซากเลยนี่
โอ้ยอยู่ต่อเห็นไหมปูหามไว้เองวะ
มา บ่คงมานี่แล้วสิแวะเฮียนยายสมบ่แวะตกที่
อืม โอ้แต่ว่าก็หนักเติบเด้
โอ้มาแห้งอีหลีดิ
ครับ
เพราะมันตัวมันเลี้ยงมันแล้วเนี่ย
โอ้
แต่ว่าเคียงมันก็อุ่นอยู่
แต่หัว หัวว่าแม่นหัวหัวหัวกระแทกกระจก
บ่
นิดหน่อย
อืม
ล้มลงคือนอนลงทานี่รถเป็นหยังคือโหมาก่อนหมู่
ว่า โอ้
มาก่อนหมู่บ่ได้ถือพวงมาลัยบ่หยังล้งทางนี้
บ่มัน โอ ครับ
นอนมีซีรีเลยเอาหัวเกินื
อ
แสดงว่าหลับ
ม
บักลาบักลาอยู่แต่ว่ามันหัน
โอ้
ปลาบ่ได้นอน
มันถือเลขว่าซั่น
เพิ่นถูกเลข
บ่ได้บ่ได้หัวลงพวงมาไล่
รางวัลที่สองเจ็ดใบว่าสันเพิ่นว่า
หัวมาได้ลงทางนี้ลงทางข้างบ่ถือพวงมาไล่บ่หยัง
ปลาบ่ได้ซื้อมาปลาคือซื้ออันสาวของเจ้า
เสียไป
ปลากระสาเจ้าของอ๋อ
แม่บอกเสียไปแจกคนนะว่า
เอาไปแจกพี่น้องเนาะว่าเพิ่นโชคเพิ่นหมานเนาะ
ดีเด้ดีเด้ไปแจกคนน่ะ
อืม
อย่างน้อยพี่น้องเขาเจ้าก็มาแล้วบอก
อืมครับครับ
พี่น้องเขาบักสิ้นนั่นล่ะนามสกุลเดียวกันเนาะ
อืม อืมครับครับ
ถ้าอยู่อีปุ๋ยได้ไปน้ำอยู่เนาะ
เออ
อ๋อดีอยู่ดีอยู่
เงินก็ซะไว้บอกอีปุ้ยเก็บเอาละ
พอดีว่าสิไปหาพ่อจำเฮียนพอดี <laughs> เราเกิดมานี่พอดีครับพี่น้อง
ไปก็โทรหาแม่นนเนี่ย อันอันมนตการละโทรเอาโทรน้ำกันห้าว่าซั่น
อืมครับครับ
คือมันมาเห็นเลี้ยวแต่ซั่น
เอา หมู่นี่สิไปไส
สมนั้นมาจะทั้งคุณ
ว่าสินั่นอยู่ป่ามาแจกในป่าหลายๆมีแต่ป่าตัวงามมาไปแจกจังไหนซั่นดอก แกเออแกก็เลยว่า
ตก
เอ้าแม่ถือลอตเตอรี่ว่าซั่น
ตกใจนะเรียนมาก่อนหมู่นะแต่ว่าแก
โอ้
แม่แล้วถือถือลอตเตอรี่รางวัลที่สองเจ็ดใบว่าซั่น
ก็นอนอยู่ บ่ได้ถือพวงมาลัย
หมู่แม่บ่ถือ
ผู้แม่ถือ
ผู้แม่
ผู้แกนี่ผู้แกนี่ให้
ผู้แม่ถูกรางวัลที่สองเจ็ดใบ
มันนอนสิผู้น้องเคยก็เลยเอามันขึ้นไว้
แม่ให้ ใบหนึ่งถือรางวัลสองตัวท้ายแกก็เลย
ครับครับ
เอิ้นเอามัน
มาขึ้นเงินเอานี่แกวางที่
ครับ
ก็เลยกดอันนั้น
เอ้าเป็นหยังก็ได้เอามาแจกคนคือบ่ไปขายน้ำตลาดนัดก็เลยว่าซั่น
บ่ลงให้มันนอนสินะเพราะว่ามันลงทางนี้มันบ่ได้หัวผู้ใส่พวงมาลัยดิ
ครับครับ
แกก็เลยบอกว่า
ครับ
มันลงทางนี้รถ
เอ้า แม่ให้มาแจกแม่ถือลอตเตอรี่ว่าซั่นแม่ก็เลยให้เอาปลามาแจกว่าซั่นผมก็เลยเอาไว้น้ำแกแก
อืม
ให้ว่า
ไว้สามตัว
ลูกลูกรับขอแทนเนาะ
แม่น
แม่โศก
อืม
ครับ
สิ
รับลูก
โชค
ว่า
ครับ
ขอแทน
ลิตนตะวัดสิความทั้งล่ะคันแม่น
ก็มันไปหันเจ็ด
แม่นคัน
บ่ยัง
ตาย
คันคันไปหันนั่น
มันอยู่ในนี่
โอ้เนาะ
แท้เลย
ซื่อๆมันอยู่ในบริเวณ
แม่นบ่
โอ้ป
บ้านเฮาซื่อๆดิ
ูปูคุ้มครองตัวนี้
แม่น
ปูคุ้มครอง
แต่ว่าเรื่องเรื่องแถวนี้บ่ใครตาย
บ่บ่ตาย
อ๋อครับครับนี่แหละบารมีปู อัน
บ่เป็นหยังปลอดภัยอยู่
เพิ่นฮอดมาส่อง
ปลอดภัยปลอดภัย
บ่เป็นหยังแต่ว่าเขา เสียลิตนแต่ว่าสิความทางนี่จักสิยังบ่ยังนั่นล่ะ
อืม
คันคันว่าไปความทางน่ะที่
เออ
อืม
บ่ยังตัว
ปลานี่เพิ่นเอามาแจกครับปลา แม่เพิ่นถูกรางวัลที่สองเจ็ดใบ ครับ เพิ่นก็เลยสาปลาเจ้าของ
สาเลี้ยงงู
สาไปเลี้ยงหมูกันพุ่นแล้วไปแจกมาแต่บ้านแดงพุ่นไป
ไปแจกทางขั้นก็แจก
สร้างพันก็แจกมาแล้ว
ปูนะ
ครับ
ที่ขายเหล้า
มานี่ก็มาก็ อาจสิ
จ่ายแรกถึงเลขเราคือจันจี้ไก่ถือว่าจันตัวเนาะ
อาจเพิ่นอาจสิรับหรือจังได้ก็บ่อยากแล้วเพิ่นไปสาป่าเด็กก็สั่นว่า ครับมีส่วนบ่คนบ่ได้นอนเนาะครับก็เป็นไปได้ครับ
แน่มันก็เลข
นี่แหละครับท่านผู้ชมมื้อนี้สพระโชคมานี่ก็มาพ่อพระจำพอดีครับแล้วก็เผอิญมาพ่อรถแต่ เพิ่นเกิดอุบัติเหตุครับก็เลยมา แวะนี่ก็พ่อพระจำพอดีครับ ก็เลยถามเล่าเล่าก็ว่าโอ้ฝันแล้วล่ะตองวดก็ได้ว่าซั่น ฝันแล้วล่ะตองวดแต่ว่าหันสิบ่ท่านให้ดอกว่าซั่นแล้วว่าสิเอาไว้ใกล้ๆก่อนว่าซั่นแล้วว่า
แต่ว่า แต่ว่าคนนี่เห็นบ่ คนผู้นี้สิฟื้นยากอยู่ เพราะว่าฝันเกี่ยวขึ้น
โอ้พ่อจำฝันเกี่ยวติ
ฟื้นยากอยู่ ฝันเกี่ยว คือ พ่อจำนี่ก็ แบบเป็นตัวแทนของปู่คันมีหยังเพิ่นเราสิไปเนรมิตให้เห็นโลดในความฝัน
อ๋อครับครับ
ฟื้นยากอยู่
พ่อฝันวางไหนครับ
หืม
ฝันวางไหนครับ
โอ้ยฝันว่า มุนน้ำยับพุ่นดอก แบบว่ามุนไปเลยอย่างนี้นะ
อืม
โอ้ฝันเห็นรถบ่
อืม
โอ
ฝันว่าเขาทุบเขาทุบ
้ ฝันว่าเขาทุบรถบ่พอ
เขามาทุบ แต่ว่ามันบ่เป็นในนามรถ
อืม
เป็นจังไดล่ะ เป็นบ่คือรถแนวอั่น เฮาฝันเนาะ
ครับครับ
ครับ
แต่ว่าเป็นใหญ่ๆเป็น บักใหญ่เขาเขาทุบ
โอ้เขามีแนว
เออเขาทุบมันนี่เรียกมันละ
ทุบมีแนวกระแทกลงมันเหรอไป
อืมอืม คนกำลังมาเบิ่งเต็มอยู่
อืม
ฝันเกี่ยวอย่างนี้บ่คิดเฮาก็บ่คิดว่าสิมีเหตุการณ์นี้ที่เกิดเกิดขึ้น
ครับผม
โอ้ โอ้ซ้ำว่าฝันเป็นจริงตัวนี้
อืม
แต่ว่าดีที่ว่านี่บ่ได้โดนทุบเนาะ
อืม
อืม
แต่ว่าคนก็เบิ่งหุ่มทุบรถก็ที่มันอันนี้ล่ะตัวนี้ล่ะ
โอ้
อยู่ในฝันหั่น
ฮะ
อยู่ในฝันเมื่อคืนนี่
โอ้
อืม
ว่า
อันนี้ล่ะ
ครับครับ
บ่แม่นบ่แม่นเรียกดิอันนี้คือคือรถ
อืมครับครับแมน
แบบว่า
ครับ
อันนี้คือความจริง
เป็น เออ
คือคือเป็นไปตามความฝัน
เออตามความ
อืม
ครับผม
ฝันเมื่อคืน
อืม
ตื่นขึ้นมาเมื่อคืนนี่ก็ห้วย
แต่
เพิ่นมาให้เลขแล้วเพื่อนี่ว่าซั่นแล้วคิดในใจ
โอ้ครับ
ก็บ่คิดว่าเหตุการณ์นี้สิขึ้นมา
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็มาให้แล้ว
อืม
แต่ว่าทั้งฝันฝันได้เลขฝันแล้วมันบอกว่าฝันต้องวดแล้ว
ฝันแล้วฝันแล้ว ฝันตองวดแล้วคือคือเรียกว่าความที่ฝันหลุดย่ำได้คือกัน
ครับผม
แต่ว่างวดนี้บ่บ่ท่านปล่อยมันบ่พอ
บ่บ่ บ่บ่บอกง่าย
อืม
ทางคนดอนโคตานี่
บ่บอกง่ายหรอก
อ๋ออยู่วัด
เอาเอาก็ลอง
อยู่หนองบัวบานเลย
อืม
แต่ว่าเพิ่น
ครับก็ขอบคุณพระย่ำหลายๆครับครับขอบคุณครับ
โอ้หลายๆครับ
ครับ
ปีนั้นคนตายแห้งหาศพได้ดึงออกจากรถบัด
อืม
ดึงออกมาจากรถเพราะว่าพอจำมันก็ บ่ย่านแนวจังซี่นะความหมายเพราะว่าเขาย่านทำมา
คนอยู่บ้านแดง
มีแต่เขาย่านเฮา
ครับ
แต่ว่าซุ่มนี่ซุ่มนี่มันอาจจะเหลือไปไว้แต่เฮ็ดยังหันยังไม่
บ่ย่าน
อืม
เศร้า
ครับ
ครับก็นี่ละเนาะ พอจำเราก็มีหน้าที่หลายอย่างเนาะซึ่งเราก็เป็นผู้นำท้องถิ่นนำ
ไว้ถ้าขนาดบักเดยิ่งเขานี่ยังไม่แตกเนาะผู้ตามันธรรมดา
ครับ
บ่บ่ค่อยเป็นหยังดอกแต่ว่าก็
ครับ
แล้วไว้ผู้ใดเป็นหยังกันอยู่ในเกียรติ
เก็บ เก็บธรรมดา
ครับนี่แหละครับเกิดเกิดอุบัติเหตุอยู่เขตดอนปูนี่ส่วนมากก็สิ บ่มีการเสียชีวิตดอกครับบ่มีการสูญเสียหลายครับ
บ่บ่ค่อยเป็นหยังดอก
เพราะปูเพิ่นก็ซอยอยู่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็คนเจ็บก็ได้ไปโรงพยาบาลแล้วครับก็จังไดก็หวังว่าเพิ่นคือสิปลอดภัยนะครับ ถามแล้วก็ว่าบ่ ผู้อยู่ในเหตุการณ์ก็ว่าบ่เจ็บหลายครับแต่ ทะเบียนรถคันนี้ก็น่าลุ้นครับบลห้าสองเก้าห้าครับบลห้าสองเก้าห้าเพชรบูรณ์ครับ แต่ว่าเพิ่นกับคนอุดรนี่แหละครับอยู่บ้านเต่าไห้อยู่บ้านตำบลนี่แหละครับ ดีอยู่ครับที่รถก็บ่ชนเงาไม้ครับเงาไม้อยู่หน้ารถพอดีครับพี่น้องครับก็ถือว่า เพิ่นอยู่ในเขตบ้านหนองบัวบานปูซอยครับ
แม่ออกไปหันแม่ให้คนนี่เด้อ
ปูซอยครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนั่นแหละครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับก็ ทะเบียนรถคันนี้พี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อเก็บไว้ถ้ารุ่น หมวดวันที่สิบหกครับเพราะว่ารถคันนี้เจ้าของรถเพิ่นถือ รางวัลครับ ถือรางวัลที่สอง เจ็ดใบครับ รวมแล้วก็สิประมาณล้านสี่ครับ ล้านสี่ครับ นี่แหละครับถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดรายการดีๆของทางช่องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ